สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกนะคะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะและสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะ ชาว สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกันย์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีกันย์ทุกท่านคะมาฟังกันค่ะในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมหรือครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมดวงชะตาของท่านจะเป็นไปในทิศทางใดมีโชคมีลาภหรือไม่นะคะคลิปนี้จะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านั่นเองนะคะเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกการงานของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะ งานจะมีการเปลี่ยนแปลงจะมีการจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆได้ริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆโอกาสดีๆด้านการงานจะเข้ามาหาจะมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการงานอาจจะมีใครบางคนนะคะนำข้อเสนอบางอย่างมาหยิบยื่นให้กับท่านฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังถ้ามีใครก็ตามนำผลประโยชน์บางอย่างมันให้ท่านพิจารณาโดยเฉพาะเรื่องของการทำงานนะคะขอให้ท่านรับไว้พิจารณานะคะอย่าเพิ่งปฏิเสธนะท่านจะทำหรือไม่ทำรับเอาไว้พิจารณาก่อนเพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังจะมีคนเข้ามา ให้ท่านจะมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งแน่นอน ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะเป็นคนที่ ทำงานเก่ง สติปัญญาเฉียบแหลม คิดอะไรได้ไวมากความคิดลื่นไหลไอเดียดี ท่านไม่ค่อยอยากจะเจอหน้าใคร ค่อนข้างที่จะเก็บตัวอาจจะเป็นเพราะว่าท่านกำลังซุ่มทำอะไรบางอย่างอาจจะเป็นโปรเจกต์ส่วนตัวหรืออาจจะได้รับมอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้ทำงานบางอย่างซึ่งท่านไม่สามารถเปิดเผยหรือว่าบอกใครได้นั่นเองนะคะ โดยภาพรวมการทำงานค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีงานใหม่ๆที่เข้ามาก็เป็นงานที่ท่านนั้น ถามว่าเป็นงานที่ยากไหมเป็นงานที่ค่อนข้างยากแต่ก็เป็นงานที่ท่านอยากจะทำเพราะว่าเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะท้าทายความสามารถท่านได้ใช้วิชาความรู้ได้ใช้ความสามารถของท่านในการทำงานครั้งนี้นั่นเองนะคะท่านใดที่ทำงานประจำเตรียมตัวรับมือกับงานได้เลยนะมีงานใหม่ๆเข้ามาแน่นอนและอาจจะเป็นงานที่ใหม่จริงๆสำหรับท่านเหนือสิ่งอื่นใดนะคะอุปสรรคของท่านก็คือว่าให้ท่านระมัดระวังคนรอบข้างระมัดระวังศัตรูในที่ทำงานหรือสายงานที่ท่านทำมีคนพยายามหาทางกลั่นแกล้งริเครดิตระวังนะคะท่านไม่ได้ทำเขาจะหาว่าท่านทำอย่าไว้ใจคนมากอย่าเชื่อใจคนมากเพราะช่วงนี้มีคนแอบแทงข้างหลังมีคนนินทาลับหลัง บางเรื่องอย่าไปเล่าหรือระบายอะไรให้ใครฟังเด็ดขาด ระวังเขาจะนำไปบอกต่อ ถ้าท่านถ้าท่านจะทำอะไรก็ตามอย่าเพิ่งบอกให้ใครรับรู้ ระวังจะโดนขโมยผลงาน ช่วงนี้นะคะ คนที่ไม่หวังดีอยู่ใกล้ชิดท่านมากๆ โดยเฉพาะคนที่ท่านไว้ใจอย่าเชื่อใจเขามากในช่วงครึ่งเดือนหลัง แต่หากท่านติดขัดมีปัญหา ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะ มีข่าวดีเกิดขึ้นในเรื่องของการทำงาน ท่านเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างที่จะเก่งโดดเด่นผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ใจและเชื่อใจ ท่านใดที่ทำงานบริการทำงานอาอาอาชีพเทาๆนะคะ ทำงานที่ไม่สามารถเปิดเผยบอกใครได้ ทำงานที่เป็นความลับ ทำงานอยู่เบื้องหลัง งานแก้ไขปัญหา ช่วงครึ่งเดือนหลังการงานของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่น ท่านใดที่ทำงานบริการค่อนข้างที่จะปังเลยทีเดียวนะคะ เป็นช่วงที่การงานเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่ระวังถูกโดนแทงข้างหลัง ระวังคนใส่ร้ายใส่ความก็พอนะคะ อึดอัดลำบากใจกับใครบางคนแหละ แต่ท่านก็เอาอยู่ ไม่มีใครทำอะไรท่านได้ ถ้าท่านไม่ประมาททุกเรื่องนะคะ การทำงานถือว่าไม่มีปัญหาสำหรับสำหรับชาวราศีกันย์ ปัญหาจุกจิกกวนใจ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตท่านเอาอยู่ด้วย มาที่การเงินของท่านกันบ้าง ในช่วงครึ่งเดือนหลังต้องยอมรับว่าชาวลัคนาและชาวราศีกันย์ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหาเงินเก่ง ท่านมีดวงได้เงินพิเศษพิเศษนะคะ มีโชคลาภเรื่องเงินเงินทองทอง มีใครบางคนแอบช่วยเหลือหรือว่า support หนุนหลังท่านอยู่เรื่องของการเงินค่ะ จะมีข่าวดีเรื่องการเงินนะคะ มีดวงได้เงินที่ท่านนั้นไม่คิดไม่ฝันแต่จู่ๆก็ได้มาสำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย หรือว่าท่านใดที่ทำงานบริการต่างๆนะคะ รายรับของท่านจะเข้ามาดีในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เรียกได้ว่าการค้าการขายทำงานบริการจะเด่นกว่าช่วงครึ่งเดือนแรก แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ อยากให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายให้มากๆ อย่าเชื่อใจใครง่ายเรื่องเงินเงินทองทองผลประโยชน์ต่างๆนะคะ อย่าเชื่อใจใครมาก ข้อดีก็คือว่าท่านมีข่าวดีเรื่องการเจรจาต่อรองผลประโยชน์นะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะต้องคุยซ้ำพูดซ้ำบางครั้งนะคะ บางเรื่องอาจจะต้องพูดซ้ำครั้งที่สองจึงจะสำเร็จ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับตัวท่าน มีคนคอยช่วยเหลือท่าน หนุนหลัง support ท่าน เรื่องเงินเงินทองทอง มีข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ มีดวงได้เงินที่ท่านนั้น ไม่คิดว่าจะได้ และที่สำคัญนะคะ การเงินเป็นช่วงที่ท่านนั้น มีจะมีเหตุให้ท่านได้เงินแต่เป็นเงินที่ท่านไม่สามารถบอกใครได้ มีคนคอยหนุนหลังด้านการเงินแต่ท่านไม่สามารถเปิดเผยได้การเงินค่อนข้างที่จะโดดเด่นไม่แพ้การงานเลยทีเดียวในช่วงครึ่งเดือนหลังชาวลัคนาและชาวราศีกัน ชาวราศีกันนะคะการเงินของท่านนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่นมีกินมีใช้แต่สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็คือว่าอย่าใจดีจนเกินไปอย่าเชื่อใจใครมากจนเกินไปในเรื่องเงินเงินทองทองระวังถูกหลอกถูกโกงระวังคนเอารัดเอาเปรียบนะคะ จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านเรื่องเงินเงินทองทองถ้าเป็นไปได้ให้ท่านหลีกเลี่ยงการให้คนอื่นกู้ยืมเงินแล้วท่านจะอยู่รอดปลอดภัยเพราะช่วงครึ่งเดือนหลังมีคนกำลังจ้องเก็บเกี่ยวหาผลประโยชน์จากท่านอยู่นะ จะนำเงินไปทำอะไรก็ตามคิดให้ดีๆคิดให้ละเอียดรอบคอบ แล้วค่อยนำเงินไปลงทุนหรือว่าให้เขากู้ยืม หรือบางครั้งนะคะท่านใดที่ชอบสั่งสินค้าผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ ท่านจะต้องดูร้านที่ได้มาตรฐานอย่าเห็นแก่ของถูกระวังโอนเงินไปแล้วได้สินค้าไม่ตรงปกระวังสั่ง เครื่องอสมมุตินะสั่งหม้อหุงข้าวได้ทิชชู่อะไรประมาณนี้ให้ท่านระวังนะหรือโอนเงินไปแล้วไม่ได้สินค้าก็มีด้วยเช่นเดียวกันการเงินของท่านไม่มีปัญหามีให้ใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องขอเพียงอย่างเดียวอย่าได้ประมาทการใช้จ่ายก็พอนะคะให้มีสติในการใช้จ่ายให้มากๆมาที่ความรักของท่านกันบ้างความรักของท่านสำหรับคนโสด เป็นช่วงที่ท่านนั้น คนโสด ในช่วงระยะเวลานี้ท่านไม่ค่อยที่จะเปิดใจเรื่องของความรักนะคะคือรักไม่ยุ่งขอมุ่งทำงานหาเงินหรือว่าเรียนหนังสือมากกว่า ถึงมีใครเข้ามาท่านก็ไม่เปิดใจอยู่ดีนะคะสำหรับคนมีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วชีวิตคู่เป็นไปในทิศทางที่ดีช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีแต่ระวังจะมีมือที่สามเข้ามาแทรกหรือท่านเองก็ต้องมีใจรักที่หนักแน่นและมั่นคงนะคะอย่าทำในสิ่งที่ดีอย่าแอบคุยกับใครนะอย่าแอบมีคนอื่นนะคะเห็นอกเห็นใจคู่ครองรักเดียวใจเดียวจะดีกว่านะชีวิตคู่ไม่มีปัญหานะคะด้านความรักของท่าความรักจบไปแล้วเนาะขออภัยค่ะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างนะคะสุขภาพของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลัง ไม่มีปัญหานะคะชาวลัคนาและชาวราศีกันย์จะมีปัญหาอยู่ก็แค่ว่ามีอยู่นิดหน่อยนะคะแต่ว่าไม่มีปัญหาเลยก็ไม่ใช่ ระมัดระวังอาการปวดหลัง คอบ่าไหล่ปวดตามส่วนต่างๆของร่างกายสายตาพร่ามัวมองอะไรไม่ค่อยชัดนะคะฉะนั้นท่านใดที่อยู่กับโทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์นานๆก็พักสายตาบ้างนะคะ อ่าอย่าทำอะไรที่ซ้ำๆมันจะเป็นที่มาของการป่วยไข้ไม่สบายเจ็บปวดตรงนั้นตรงนี้และ โรคภัยที่ท่านเป็นส่วนใหญ่ก็มักจะเกิดจากการที่ว่าท่านทำตัวเองนั่นเองนะคะ ส่วนในด้านของการทำบุญ ในช่วงครึ่งเดือนหลังถ้าท่านมีโอกาสได้ทำบุญนะคะ แนะนำให้ท่านหาโอกาสทำบุญบ่อยๆนะ อาจจะเป็นการทำบุญเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยาก ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ บริจาคโลงศพ บริจาคผ้าห่อศพ หรือว่าอาจจะเป็นการช่วยเหลือสัตว์ที่ลำบากนะคะ สัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแลนั่นเองค่ะ ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ เฮงเฮงปังปัง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขออวยพรให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปัง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง สวัสดีค่ะ